ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอต้อนรับกับชาวราศีสิงห์ทุกท่านวันนี้ เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในรายการของเรานั้นก็คือรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาดูราศีของท่านว่าเป็นอย่างไร ในช่วงของเดือนพฤษภาคมที่มีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ในแต่ละท่านในแต่ละคนนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงและจะมีการพัฒนาไปในแต่ละรูปแบบ บางท่านก็ดวงดีมีโชคมีลาภบางท่านก็ ดวงตกอับอาภัพสิ้นดี บางครั้งก็นึกเบื่อหน่ายเกี่ยวกับชีวิตที่ท่านอยู่ในช่วงนี้บางท่านก็ ทำมาหากินก็ฝืดเคือง บางครั้งบางคราวก็มีเรื่องมีราวกับคนที่อยู่ร่วมงานด้วยกันหรือว่าทำงานด้วยกันบางคนก็มีเรื่องมีราวกับคนที่อยู่ใกล้ชิดติดตัวหรือบ้านชิดติดกันอันนี้จะทำให้อารมณ์ของท่านนั้นมีการแปรปรวนหรือว่ามีการหงุดหงิดได้ ในช่วงนี้ บางท่านนั้นก็ไม่มีอารมณ์ที่จะทำงานบางครั้งบางคราวทำงานอะไรก็มีคนคอยจ้องจับผิด ในตัวของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าบางท่าน ก็นึกเบื่อหน่ายอยากจะย้ายงานก็มีแต่ต่อจากนี้ไปในช่วงของเดือนพฤษภา ในช่วงของเดือนพฤษภาต่อจากนี้ไป จะทำอะไรชาวราศี สิงห์นั้นก็จะมีแต่พลังที่ดีเกิดขึ้นในช่วงนี้สิ่งที่เลวร้ายหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป ในช่วงนี้สิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่าน ก็ถือว่าต่อจากนี้ไปท่านจะมีโชคมีลาภ ในช่วงที่มีดวงดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งกันอยู่ในช่วงนี้นับว่าในช่วงของวันที่สิบเก้าที่มีดาวพระเสาร์ย้ายเข้าสู่ในราศีมีน จึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้น ในช่วงนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการงานทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ท่านทำงานอะไรอยู่ก็จะมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองงานบางสิ่งบางอย่างทำแล้วก็จะมีดีจะมีการต่อยอดขึ้นไปอีกบางท่านจะมี นายทุนเข้ามาชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนด้วยในช่วงนี้ถือว่าโครงการใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ บริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆในช่วงนี้ตัวของท่านก็จะดีมีโชคมีลาภจะมีตำแหน่งที่ดีจะมีคนยกย่องหรืออาจจะมีคนให้เกียรติตัวท่านได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้านายบางครั้งบางคราวในช่วงนี้อาจจะได้ดิบได้ดีในช่วงของเดือนพฤษภาคมในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานของชาวราศีสิงห์นั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ว่าท่านจะทำอะไรไปทางไหนก็มีคนให้เกียรติและมีคนนิยมยกย่อง ท่านอยู่เสมอชาวราศีสิงห์นั้นนับว่าดวงของท่านจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงของเดือนพฤษภาคมทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านในเรื่องของ การงานบางท่านบางคราวนั้นก็มีไม่มีงานทำหรือว่าตกงานอยู่ ในช่วงก่อนช่วงนี้ท่านก็จะมีงานทำโดยที่จะมีเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องชักโยงให้ท่านได้ไปทำงานที่ดีในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะไม่ด้อยน้อยกว่าใคร ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมี โอกาสที่เรียกว่าทำอะไรมีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจท่านอยู่ในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์นั้นก็ถือว่าในเรื่องของการงานอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าดีการเงินก็จะมีตามมา ท่านหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำอีกเช่นเดียวกันชาวราศีสิงห์นั้นก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยท่านอยากได้อะไร ในช่วงของเดือนพฤษภาก็ย่อมได้ในช่วงนี้การงานดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ภายในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้นั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะหยิบจับอะไร ทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จและจะเหมาะกับการ ที่ท่านลงทุนในช่วงนี้ท่านจะลงทุนอะไรไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือจะลงทุนอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่าน ในช่วงนี้ท่านรีบทำได้เลยการค้าขายนั่นก็เหมาะกับ ตัวของท่านหรือว่าเรียกว่าในเรื่องของการเงินการงานในช่วงนี้จะเหมาะกับการลงทุนของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนพฤษภา ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบตัดสินใจ ทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทางนั้น ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกด้วยในช่วงของเดือนพฤษภาคมท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไร ในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านจะได้เป็นเงินเป็นทองหรือว่าท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะย่อมได้ บางคนนั้นได้โชคได้ลาภมาจากความขวัญหรือว่ามาจากตัวเลขก็มีในช่วงนี้บางคนร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีบางคนได้รับทรัพย์จับเงินก้อนชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของเดือนเมษายนหรือว่าเดือนพฤษภาติดต่อกันนี้นั้นก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดียิ่งเข้าสู่ในปลายเดือนของเดือนพฤษภาก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงในช่วงนี้การงานก็ถือว่าดีการเงินก็ดีจะมีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการเงินก็จะมีรายรับเข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานในช่วงนี้ ก็จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้น จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะเป็นคนมั่งมีเงินทองหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จมีคนให้เกียรติมีคนให้กำลังใจท่านอยู่ในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ถือว่าดีในช่วงนี้จะไม่มีอะไรพูดอะไรก็ พูดกันอะไรก็จะมีความที่เรียกว่าลงเอยกันได้ในเรื่องของการงานก็อีกเช่นเดียวกันท่านจะมีการปรึกษาหารือไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ท่านทำในช่วงนี้งานดีเงินก็ดีมีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนพฤษภาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างอาจจะมีการเจ็บป่วย เกิดขึ้นหรืออาจจะมีการไปติดเชื้อมาจากที่อื่นให้ท่านระมัดระวังไว้ สำหรับท่านใดที่สูงอายุก็ให้ท่านระวังโรคประจำตัวอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ในช่วงนี้ท่านระมัดระวัง ถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนถ้าหากว่าใช้รถใช้ถนนก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าจะไปเหนือไปใต้ถ้าหากว่าไปทางไหนก็แล้วแต่ ให้ท่านระวังอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าท่าน ไม่ไปก็ไม่เป็นไรทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าหากว่าท่านไปเหนือไปใต้ท่านระวังไว้การระวังไว้นั้นก็ถือว่าดีถ้าหากว่าเราระวังไว้อาจจะเกิดขึ้นจากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเรานี้ก็ถือว่ามีประโยชน์อีกเช่นเดียวกันสิ่งไหนดีก็เก็บเอาไปปฏิบัติสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นไว้เพราะฉะนั้นการฟังก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีหรือว่าเห็นงามก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนก็ขอให้ทุกท่านนึกอะไรคิดอะไรให้ได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี